จะคุ้มค่ากันขนาดไหนครับพี่ถ้าวันนี้มีรถสวยๆแบบนี้ครับชุดแต่งจัดเต็มจัดหนักขนาดนี้และลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้พี่ด้วยการออกรถเพียงแค่ สิบ บาทสวัสดีครับผมเต๋าตามสั่งสามเหลี่ยมออโต้ครับพี่วันนี้จะพามารีวิวครับนี่คือรถบ้านแท้รถคุณภาพที่สวยที่สุดและอีกคันหนึ่งครับพี่เอาง่ายๆครับนี่คือรถมีทรงอีกหนึ่งคันที่เข้ามาใหม่ครับกับสามเหลี่ยมออโต้นะให้ดูสภาพความสวยกันหน่อยครับพี่นี่คือสวิฟต์ปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม ครับระดับความสวยต้องบอกก่อนว่าที่สุดของความพรีเมียมเลยครับพี่ให้ดูกันก่อนครับรถตัวนี้ครับสภาพโอ้โหใหม่กริบยิ่งกว่ารถป้ายแดงซะอีกครับชุดไฟหน้าตัวนี้จะเป็นชุดไฟแต่งโปรเจคเตอร์มาให้เรียบร้อยครับจะเป็นตัว บี ไอ Beam ตัวใหม่ล่าสุดครับพี่เรียบร้อยมีไฟตัดหมอกมาให้ครบเรียบร้อยนี่ครับเอาง่ายๆก็คือออกจากศูนย์เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ว่าพอเราสังเกตดูจริงๆอ่ะความเปรียบความแปลกประหลาดของไฟตัวนี้คือมันจะเป็นสี smoke เนาะพี่เนาะเพราะว่าตัวนี้เรา wrap ฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยครับพี่เป็นสีโคมดำซึ่งเวลากลางคืนก็ไม่มีผลครับพี่ทำให้สว่างเหมือนเดิมอ่ามาดูที่ตัวนี้ครับกระจังหน้าครับโลโก้เขาชัดเจนมากครับพี่กับตัว S ตัวเบิ่มเลยครับนี่ก็คือ Suzuki นั่นเองครับมีสีเงินโครเมียมตัดกับคิ้วด้านล่างสีเงินแบบนี้ครับและด้านในครับพี่ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านครับให้ออกแบบมาตัดกันโดยแบบโอ้โหเพิ่มความเป็นสปอร์ตให้เขาค่อนข้างเยอะเลยและเห็นเห็นไหมครับพี่ว่าตัวนี้มีชุดแต่งสเกิร์ตให้อีกรอบคันครับนี่นะชุดแต่งสวยๆครับพี่มานี่เลยครับรอบคันด้วยโอ้โหหล่อครบจบจริงๆครับสำหรับรถตัวนี้ครับมีแต่งสติกเกอร์มาเพิ่มด้วยนี่เห็นไหมครับตัวนี้ก็มีตัวคาดมาแล้วเรียบร้อยโอ้สวยกิ๊บเลยครับรถตัวนี้ต้องบอกก่อนปีใหม่ไมล์น้อยครับและเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นครับพี่และเหมือนที่บอกคันนี้ถูกกว่าป้ายแดง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวรอมาติดตามชมโปรโมชั่นช่วงท้ายคลิปกันเลยตัวนี้ครับชุดแต่งที่เพิ่มมาให้ครับเดี๋ยวให้ผมให้ไล่ดูนะพี่นะนี่เลยเห็นไหมตัวนี้ครับนี่ซุ้มล้อครับพี่สภาพเดิมแน่นเปี้ยครับนี่ดูโช้คครับเห็นไหมตัวป้ายยังอยู่การันตีทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยและตัวนี้ซุ้มล้อยังเหลือพื้นที่เยอะมากเพื่อที่จะใส่ยางขอบสิบหกใส่ขอบสิบเจ็ดอยู่ที่ลูกค้าชอบเลยและส่วนที่ผมชอบที่สุดของรถคันนี้อีกตัวหนึ่งก็คือชุดแม็กครับพี่นี่คือชุดแม็ก Cosmic นั่นเองครับชุดแม็กระดับโลกโอ้โหมาให้เรียบร้อยครับพี่ก้านวายแบบนี้สภาพสวยๆแบบนี้ครับพี่และพร้อมยางใหม่อ่าแม็กใหม่ขอบสิบห้าด้วยโอ้โหหล่อแบบลงตัวสุดๆครับในส่วนของด้านบนรถตัวนี้ก็จะเป็นตัดสีนะครับพี่ก็จะมีสีดำครับที่เป็นสีตัดกับสีแดงตัวหูช้างตัวนี้ก็เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วก็มีไฟเลี้ยวไฟ แอล อี ดี ฝังอยู่ด้านในด้วยด้านบนตัวนี้จะแรปเป็นหลังคาดำทั้งหมดครับนี่แต่บอกก่อนนะตัวนี้ก็คือมาจากโรงงานครับมีที่ปัดน้ำฝนนี่ตัวนี้ตัวกันสาดน้ำฝนด้วยอ่าที่ปัดน้ำฝนก็มีทั้งหน้าและด้านหลังครับตัวนี้มีมาให้ครบเห็นไหมพี่ว่ารถคันนี้จะแต่งโทนออกเป็นสีโทนดำครับก่อนจะเข้าไปรถเราก็จะมีกุญแจตัวนี้เป็น keyless นั่นเองครับพี่ถือแค่อยู่นี่ไม่ต้องไปกดนะครับจิ้มแค่นี้ครับพอนี่เรียบร้อย เปิดไป เข้ามาดูสภาพด้านในโอ้โหรถคันนี้พรีเมียม luxury สุดๆครับพี่ดูครับความสวยเห็นไหม ด้านในครับพี่จะเป็นตัวสีดำแบบนี้เลยแต่ว่าตัดกับสีส้มครับด้านข้างจะเป็นหนังสีส้มครับพี่เย็บด้วยด้ายสีครีมนั่นเองครับ นี่ครับสภาพด้านในเหมือนกันครับพี่คนชอบโทนสีนี้ครับด้านในก็จะเป็นสีออกเป็นสีน้ำตาลหน่อยๆส้มหน่อยๆครับทั้งเบาะคู่หน้าและเบาะคู่หลังต้องบอกก่อนว่าสวยมากลงตัวสุดๆครับ เย็บได้ดีมากและงานตัวนี้โอบอุ้มตัวได้สบายมากเลย ด้านในครับฝั่งทางนี้ครับพี่ตัวคอนโซลก็จะเป็นแผงตัวเดียวยาวเลยครับเรียงไปถึงฝั่งนู้นเลย สุดลูกหูลูกตาครับสภาพสวยมากจะเป็นสีดำตัดกับสีตัวสีบลอนด์นั่นเองสีบลอนด์เทาเนาะ แล้วก็ด้านในครับตัวนี้จะดูง่ายและยิ่งเป็นสีพิเศษนี้ยิ่งดูง่ายครับพี่ว่ารถเคยมีประวัติทำอะไรมาบ้างเห็นไหม รายละเอียดทั้งหมดครับนี่เลยทุกตัวครับน็อตทุกจุดอาร์คทุกจุดดูง่ายมาก และยิ่งเป็นสีพิเศษเหมือนที่ผมบอกครับโอ้โห แค่โดนอะไรสะกิดนิดๆหน่อยๆนะพี่นะมันเห็นชัดเลยว่าเคยทำสีมาหรือเปล่าอืม ส่วนตัวนี้ครับนี่สภาพข้างในครับพี่เห็นไหม นี่ครับ เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สีสภาพเดิมสดๆวิ่งๆเลยยางครับนี่เห็นไหมพี่ ยังอยู่ปกติแล่นดูครับติดแน่นมากนะต้องใช้มือตบช่วยครับตัวนี้อ่า สวยด้วยความลงตัวเลยครับพี่ตัวมือเปิดด้านหลังก็จะเป็นตัวนี้ครับ อ่าจะเป็นตัวนี้เดี๋ยวขออนุญาตเปิดรถนิดนึงอ่า มาหน่อยครับอ้าว นี่คืออาการไม่ปกติละถ้าอย่างนั้นครับมันเกิดจากด้านในครับพี่เขาตั้งระบบล็อกเด็กไว้นั่นเอง อ่าโอเค นี่เลย ด้านหลังก็จะเป็นสีธรรมดาเป็นสีดำครับพี่แต่ว่าด้วยดีไซน์ของด้านหน้าครับเบาะด้านหลังก็จะเป็นสีเดียวกันทั้งหมดเลยครับนี่แบบนี้ พื้นด้านล่างก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้มาครบหมดเลย สำหรับเจ้าตัวนี้ครับเป็นรถดีไซน์ในรถเก๋งห้าประตูนั่นเองครับความพิเศษของตัวนี้ก็จะมีที่ไม่เหมือนกับรถซีดานทั่วไปคือหนึ่งครับพี่นี่เลยตัวใบปัดน้ำฝนครับสองพวกแก๊ปหลังต่างๆครับพี่แล้วไฟดวงที่สามก็จะอยู่ตำแหน่งคนละแบบกันเลย ด้านหลังรุ่นนี้จะเป็นตัวไฟ แอล อี ดี ทั้งหมดเลยครับพี่และชุดแต่งสเกิร์ตอีกรอบคันสวยๆแบบนี้นี่ครับ ที่สุดของความเดิมครับแต่บอกก่อนนะสภาพแบบนี้ครับพี่เหมือนรถออกใหม่ป้ายแดงจากศูนย์โดยตรงเลยครับ นี่ครับสวยทุกมุมมองสวยทุกมิติครับและยิ่งตัวนี้ยิ่งสังเกตดีๆพี่เห็นไหมครับว่ามันจะมีคำว่า New Swift Sport ด้วยโอ้โหลงมาให้ครบหมดเรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่ชอบรถมีทรงนะพี่เนาะคันนี้อย่าพลาดเลย มาดูด้านในกันหน่อยครับสำหรับตัวตัวนี้ครับพี่นี่ ขออนุญาตเข้ามาดูด้านในกันหน่อยครับนี่นะ รุ่นนี้ครับความพิเศษของเขาก็มีหลายอย่างมากมายตัวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดสตาร์ทรถก่อนขออนุญาตเปิดด้วยตัวนี้เลยพี่นี่ครับ พี่ให้ดูครับเลขไมล์ครับ ไมล์ตัวนี้ไมล์แท้ครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นนะพวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction ครับทั้งหมดเลยและก็จะเป็นตัวหนังเย็บด้ายสีดำเข้าไปด้วยเนี่ยแซมทุกตัวนี่ ทั้งหมดเลยตัวนี้ก็จะสามารถที่จะ Control ความเร็วได้จากมือด้วย แล้วตัวนี้ก็ปรับโหมดได้ครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนฟังเพลงได้ จอใหญ่เบ้อเริ่มนี่ต้องใช้แบบนี้พี่ใหญ่เบ้อเริ่มครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว touch screen สามารถปิดได้อ่ะปิดตอนกลางคืนไม่ให้มีแสงได้ครับ นี่ความสะดวกสบายอีกตัวหนึ่งครับ ตัวรีโมทก็จะเป็นตัวนี้ในความปรับปรับตัวตัวความเย็นของแอร์นะครับ ก็จะหมุนที่ฝั่งนี้ครับพี่ นี่ครับสามารถหมุนได้ปรับได้ นี่เกียร์ระบบก็จะเป็นออโต้ครับ สภาพภายในก็เหมือนที่ผมบอกครับพี่ว่ารถคันนี้เหมือนสภาพป้ายแดงมือหนึ่งเลยพี่ สภาพสวยมากเห็นไหมจ๊ะเนี่ย ยังไม่เคยเอาออกเลยครับ นี่นะ นี่ครับยังไม่เคยเอาออกนะ โอ้โห คุ้มจริง ๆ ครับสำหรับเจ้าตัวนี้สำหรับใครที่อยากได้เป็นเจ้าของนะพี่ ราคาเบาหวิวต้องบอกอย่างนี้ครับ วันนี้ครับผมมาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้ในวันนี้นะ รถคันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม และเลขไมล์ที่บอกครับพี่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้น ออกใหม่ป้ายแดงตัวท็อปคันนี้ เจ็ดแสน กว่าบาท ต้องย้ำก่อนว่า เจ็ดแสน กว่าครับ แต่วันนี้ถ้ามีแบงค์สิบมาให้ผม หนึ่ง ใบครับพี่ ราคาเหลือเพียงแค่ สามแสน กว่าบาทเท่านั้นครับ สามแสน กว่าบาท งวดผ่อนประมาณ หกถึงเจ็ดพัน ตลอดสัญญาสำหรับเจ้าสวิฟคันนี้ ใครชอบครับพี่ หรือใครกำลังติดตามอยู่ ใครอยากดูรีวิวรถเต็มๆ สวยๆ แบบนี้ครับพี่ จิ้มเข้ามาที่ช่องผมได้ครับ เต๋าสามเหลี่ยมออโต้ครับ ทั้ง YouTube Facebook และ TikTok ครับ และทีมงานผมคือ แอท ซี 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 เอ ทีมงานแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับผม สวัสดีครับ